คนเดียวก็เที่ยวได้วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย รับรองว่าวันนี้ทั้งสนุก ทั้งอิ่ม ทั้งแปลกแน่นอน แต่ตามกันไปดูเลยนะจ๊ะ ที่นี่คือตลาดท่องเที่ยวชุมชนห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเอง อืม ค่ะ ของแท้เลย อืม อู้อันนี้เอิ้นหยังจ้ะ
อันไหนคะ
เขาเอิ้นหยัง
ตอค่ะ
ตอ โอ้ อันนี้ตอ อู้เป็นตัวอยู่เลยอะ <laughs> กินได้เลยบ่จ้ะ
ต้องนึ่งก่อนค่ะ
อ๋อ เออ บ่เคยเห็นแบบนี้เลย ก็คือโตนี้แม่นบ่จ้ะ
แมนค่ะ
อ๋อ โอ้ นะคะ แบบนี้เขาเรียกตัวต่อ เป็นไข่ของมันแม่นบ่ อา แล้วก็คืออันนี้แม่นบ่ เอาคนละอันแม่นบ่
อันนั้นเป็นด้วง
โอ้ย นี่เป็นด้วง เฮ้ย ด้วงมะพร้าว เอาไปนึ่งกินนี่บ่จ้ะ
อันนั้นเอาไปทอดไปคั่วจ้ะ
อ๋อ ดี นี่แหละตลาดเสน่ห์ของตลาดบ้านเรานะคะ อืม มีอะไรแปลกๆให้ดู ขอบคุณนะพี่เดี๋ยว <laughs> อันนี้หยังจ้ะ
มะกอค่ะ
หมากกอ
ค่ะ
หมากกอเป็น ซิมเบิ่งแหน่เด้อ
ชิมเลยค่ะ ชิมเลย
<chuckles> บ่ บ่เคยเห็นเลย <chuckles> บักกอนะจ๊ะ อันนี้ อ่า อันนี้บัก บักบกแม่นบ่ อ่า อันนี้เคยกินอยู่ แต่ว่าอันนี้บ่เคยกิน
ชิมเลยค่ะ ชิม
บักกอ เออ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบบ้านๆนะคะ บักกอ เห็ด เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดรวม หน้าขาว อ๋อ คือชื่อของมันเป็นแบบนั้น อ๋อ หน้าขาวหน้าแดง หน้าแล อ๋อ
เฮ็ดเพิงเฮ็ดหยังไปสั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้ล่ะจ้ะ
เฮ็ดแก้วเฮ็ดไข่
เห็ดแจ่ว
เฮ็ดไปซุป
ไปตำแจ่ว
ตำ
อ๋อ
น้ำพริก
ตำแจ่ว เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเด้อ ถ้าบ่มีก็เดี๋ยว บ่ <laughs> บ่รู้ เดี๋ยวหาแม่เลาอยากถามเลาเบิ่งก่อนจ้ะ หยังจ้ะเขาเอิ้น ดักแด้เหรอ อ๋อ รถด่วน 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 นอนไม้ไผ่
ปลาย่างจ้าบ่แม่น จ้าแล้วเบิ่งโลด
นี่เป็นหมูปลา ทำเป็นแพ็คแบบต้มได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ผัดค่ะ
ผัด อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้เครื่องผัด ผัดเผ็ด
โอ้ กำลังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมคะ ต้องขออภัยด้วยเลยนะ วันนั้นพายุเข้าพอดีพี่ถ่ายทำต่อไม่ได้เลยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพี่จะถ่ายภาคสองมาให้ถ้ามีโอกาสนะจ๊ะ หวังว่า Vrog คนเดียวก็เที่ยวได้นะ จะทำให้ทุกคนได้มีความสุขกับการดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันในคลิปหน้า คนเดียวก็เที่ยวได้